สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอล บ่าวสองลูก ขอนำผลการแข่งขันวอลเลย์บอลเอสโคล่าไทยแลนด์ลีก ประจำสัปดาห์ วันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2566 มีทีมหญิงแข่งขันกัน 2 คู่ครับ คู่แรก 12 นาฬิกา สุพรีมทิพยชลบุรียีเทค เอาชนะยูเรกาศรีสะเกษ VC 3-0 เซตครับ คะแนน 25-19 27-25 และ 25-15 3-0 คู่ที่ 2 นครนนท์พบทีมแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬา VC สาวนครนนท์เอาชนะแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ VC 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-19 25-20 และ 25-16 ผลสรุป 3-0 การชนะในวันอาทิตย์นี้ทำให้ทีมสุพรีมขึ้นรองจ่าฝูงรองจากไดมอนด์ฟู้ด ส่วนสาวนครนนท์รั้งอันดับที่ 4 ครับ แก่นนครอยู่อันดับที่ 5 ก็ต้องรอลุ้นละครับว่าจะไปต่อกันในเลกที่ 2 ได้หรือไม่สำหรับสาวแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ VC แล้วติดตามวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับ เป็นกำลังใจให้สาวไทยหนุ่มไทยในไทยลีกกันเยอะๆ แล้วพบกันใหม่ แล้วพบกันครับ กดติดตามบ่าวสองลูกไว้ สวัสดีครับ